จะมา spoil จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า อะไรยังไง วันนั้นก็ space ไปแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้าง spoil ไปนิดหน่อยละ นั่นนะรู้สึกว่า แสงมันมืดไปหน่อย คือฉันคือมาเรีย <laughs> ตื่นนะครับเดี๋ยว อยากเล่นแล้วเนี่ยอยากไปแล้วเหรอ อย่าลืมมากันนะ
Day 7ครับ
ได้กี่คนนะครับเอ้า
Day 7ครับอย่างแกง
จริงเหรอ
อย่างแกงสรุป Day 7มันเราใช่ว่าเขาหยิบบอร์ดขึ้นมาใหม่แล้วบอก
สรุป7
Day 7คน
จริงเหรอให้ลุ้นฟรีเหรอเมื่อกี้
ให้ลุ้นเมื่อกี้คุณกระโดดกรี๊ดอยู่ตรงเมื่อกี้ตอนที่พาริตาได้
นี่ครับ คุณลุงลุงนี่เชียร์เด็กอยู่
ฮะ เป็นมัมหมี่
เป็นหม่อหมี
ใช่
เชียร์น้องๆ
ใช่
คนไทยให้ก้าวไกล
เป็นมัมหมี่
ก้าวไกล
เฮ้ยจริงครับ
ไอ้นี่ครับ
อืม
เอ๊ะนี่ยังไม่ได้นี่บอกว่า16นี้มีเซอร์ไพรส์
อืม
แต่นี่มีเซอร์ไพรส์อีกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีก
อืม
แต่ต้าทำ ad อยู่
อ๋อตา
ใช
ทำ ad อยู่ตายังไม่เสร็จ
่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี mini magazine เฮ้ มึงเฮ้กูทีเขาในห้องนี้มี2คน
เอ้ย เอ้พาริตาได้เดแล้ว
เฮวาริตาเฮ
พี่กุต้าได้เดแล้ว
ปักเมนกันหรือยังเมนใครครับ
หืม แท็กกุกลาย
กูก็เชียร์คนไทยแบบ
อืม แต่ว่าชอบอายอนนะ
ทั้งสองคนนะ แต่กูว่าสองคนเก่งหมดเลย
อายอน เก่งเก่งเก่งจริงๆเก่งทุกคนแหละ
ร้องเพลงเพราะมาก
แต่ว่าถ้าแบบชอบเป็นพิเศษก็อายอนอะอายอนตอนร้องเพลง Dangerously อะล่าสุดอะของแซมสมิธอะ กูเอาเข้า Spotify เลย
เชีย
<laughs> ร้องเพลงเพอมากร้องเพลงเพอมาก อืม
เขาบอกว่าเมนชิกิต้าเมนน้องเซฟอ๋อขอบคุณครับ
จีก็ main เซฟครับ <laughs> แต่ว่าเป็น main ลุ
ไม่รู้พ่อมึง
<laughs>
ก็มันเป็นมินิซีรีส์ที่เอ้ยมินิเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
mini magazine
magazine เออ
ที่เกี่ยวกับ รูปภาพที่เรา ตั้งใจไปถ่ายมาครับผมก็
เออ
อยากให้ทุกคนได้เห็น ได้
เออ
เรามีแบบใหม่ๆชุดใหม่ๆการถ่ายใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆมา
เออเออเออ
ให้ลุ้นกันอีก ให้ลุ้นละกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างแต่ก็เหนื่อยมากเลยไปถ่าย
อือหือ
เพราะว่าตื่นเช้า
<laughs> ใช่ช่วงนี้ตื่นเช้าทุกวันถ่ายทุกวัน
ใช่ทุกคน
อืมไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดมันแค่พูดผิดแค่พูดผิด
พูดผิดจริงๆระวังนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการแกงเพราะว่า
ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุด เออ
พูดผิดเมื่อกี้พูดผิดพูดจริง
พูดผิดพูดผิดเออ
เราจะโกหกทำไมเรา
ก็โกหกเออไม่มีอะไรให้โกหก
เออใช่ไหม เออแล้วก็
พูดถึงไหนเนี่ย
นะหมายถึง mini magazine
อ๋อ magazine เรามี magazine นะครับ
ใช่ แล้วเราก็
ไม่ได้แจก
ไม่ได้แจกเพราะว่านี่เราจะมาบอก
ขาย เราขาย
กติ บอกคร่าวๆแล้วกัน spoil
เออบอกคร่าวๆก็จำที่ทุกคนเคยบอกได้เปล่าว่าอยากให้แบบใส่ฟิลเตอร์
ว่า โอเคโอเค
ที่ โหดเกินเฮ้ยโหด นี่กูใส่ hood แป๊บนึง
โอเค เออ ฟิลเตอร์อ่ะ โอ้ มันเปลี่ยนเสื้อละ โอ้โหจะอะไรขนาดนั้น
อืม
อ่ะก็คือ
ก็ที่เคยบอกที่ทุกคนเคยขอไว้เนี่ยว่าอยากให้วิธีแบบ กดบัตรอะมีหลายรูปแบบใช่ไหมว่ามีทั้ง
ล่ะ
เออหนูกดเร็วค่ะ
คนเร็ว
เออ
ก็มี
หนูใช้ดวงเก่งค่ะ
ใช้ดวงก็มี
หนูไม่ชอบดวงหนูไม่ใช้หนูชอบใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ
แล้ว
หนูช่วงนี้เงินน้อยขอฟรีได้ไหมคะ
ก็มี
เรามีวิธีกดให้4แบบครับ
สี่แบบนะครับนั่นคือความเร็วดวง
เออ ใช้เงินแก้ปัญหาแล้วก็ฟรีใช่ก็คือ
เงินแล้วก็ฟรี แต่ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่า
เราบอกรายละเอียดอีกที
อะไรยังไงแต่จะ
แต่ว่ากดพรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่ง อืม
พรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่ บอกอ g e n d a คร่าวๆในงานได้ หนูไม่มีเงินหนูรอฟรีได้ค่ะเล่นเกมกิจกรรม
นี่เดี๋ยวปักไว้
อืม
นี่นะครับปักไว้พรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่ง
ฟรีก็มี ลุ้นดวงก็มี
ใช่
ก็งานเปิด Entertainment นี่แหละของงานนี้ซึ่งในงานอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถบอกได้ครับ รอบเย็น เราจะมีดูหนังกัน
ดูหนังเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆ ใช่
<laughs>
แต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าหนังอะไรแต่
หนังอะไรอาจจะเป็นหนังของ มาเวลอะไรแบบนี้เออ <laughs> มาฉายแบบล้อเลียนหรืออะไรแบบนี้
เอามาใส่แบบผิดลิขสิทธิ์ มีไลฟ์ไหมมีไลฟ์ครับมีไลฟ์ให้ดูฟรีด้วยครับเราทำ live streaming ให้ดูฟรีด้วยครับ
อ่า
ถ้าอยู่อุ้ยน้องอยู่ลาวไม่เป็นไรเราดู
อยู่ลาว
live streaming ได้นะครับ
ใช่ครับ
ใครต้องโดดเรียนใครลำบากหรือว่าใคร
16 โดดเรียนไปหาได้ไหมมันถามอาจารย์ไม่ได้ไหมอ่ะ
ถ้า แบบยากอยากให้ดูไลฟ์อยู่ที่บ้านก็ได้
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรจริงๆเราไม่อยากให้ใครมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย อย่า
เสียอะไรเพราะเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออไม่ต้อง
โดดเรียนหรือ
มาเสียเงินกับเราเยอะไม่ต้องมาเอาชีวิตตัวเองชีวิตแบบ
เออ ใช่ไม่
ปัจจุบันตัวเองมาแลกกับเราเยอะขนาดนั้น
คือเราก็ คือเราก็พยายาม
ดิมราคาลงมา
ดิมราคาลงมา
ทำทุกอย่างให้มันถูกที่สุดเข้าถึงง่ายที่สุด พยายาม
เริ่มกี่โมงตั้งแต่11
ที่สุดแหละ
โมงป่ะ
งานเหรอ
เออลงทะเบียน
ลงทะเบียนแต่11 โมงเป็นต้นไป
ใช่
งานจบประมาณ6 โมงดูหนังจบน่าจะช่วง6
คือ
โมงเย็น
แต่ถ้า ไว้เปลี่ยนนายกนะแล้วก็ถ้ารวยๆก็มาช็อปกับเราได้ครับช่วงนั้นอาจจะ
เออแต่ตอนนี้นายกเดิมอยู่
<laughs> เออก็
ก็ไม่ต้องมาใช้เงินกับเราเยอะครับเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ
ใช่ครับเก็บไว้เก็บไว้
500 บาท 1,000 บาท300 บาทพวกนี้มันก็สูงแล้วเนอะ
อืม
บางคนไม่ได้มีรายได้สูงเลย
เราพยายามให้มันถูกสุดอะเอาไว้ไงแล้วเราก็อาจไม่ได้เจ็บตัวแต่
เออ เออเราไม่ได้เจ็บตัวเราไม่ได้เจ็บตัวแล้วก็ดึง
ไม่ได้เจ็บตัวแต่ก็ไม่อยากให้ใครเจ็บตัว
แล้วก็ไม่เอากำไร
อืม
เออไม่เกี่ยวกับกำไรก็พยายามโอเค มาเจอกันอย่างได้จัดงานได้อะไร
<laughs> เป็นครูโดดสอนได้ไหม
เป็น
<laughs> อันนี้หนักเด็กยังไปคนเดียวนะแต่ครูไปนี่คือ
เออ
ไม่ได้ครับครู
เออ
อาจารย์ใจเย็น เลิกงานดินเนอร์ เลิกงานกี่โมง
งานเลิกกี่โมงงานจริงๆตอนดูหนังตอนเย็นน่ะ ดูได้ทั้งโรงเลยนะ
อืม
โอ้โหนะโอ้โหถ้าตอนดูหนังตอนเย็นน่าจะ ขายไม่หมดเลยมั้งน่าจะ600 คนเนี่ย อืม
16ถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ มาแบ่งกันด้วยนะ
อืม
<laughs> ยิ้มหน้าจอ กดไงบอกอีกทีอ่ะกดอ่ะบอกอีกทีมันจะแบ่งวิธีการกดเป็น4แบบ
เอากดยังไง
ความเร็ว
ไลน์ก่อนในไลน์ก่อนในไลน์
กดในไลน์นะครับมันจะมีความเร็ว
ครับ อืม
มีดวง
ครับ
มีใช้เงินแก้ปัญหา
อืม
แล้วก็มีฟรีครับ
ครับฟรีอ่ะฟรีก็คือเล่นเกมส่วนใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยเราจะไม่ได้ขายเป็นตั๋วนะ
อืม
สิ่งที่เราจะให้ก็คือเราจะให้เสื้อผ้าส่วนตัวพวกเรา มีอยู่ไม่กี่ที่หรอกแล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นมากว่าพวกนิตยสาร
อืมแต่
แต่ว่าเราจะไม่ให้เสื้อ
เรา จะเอาเสื้อไปบริจาคนะครับ
ใช่ครับน่าจะมีคนที่ต้องการ
ก็คือสูตร10ตัว <laughs> ตาย
<laughs> หมดเลย คือเรารู้สึกว่ามองว่าคนที่สามารถใช้เงินแก้ปัญหาได้ในการซื้อแสดงว่าเขาอะ มี asset ที่แบบเป็นเสื้อ หนึ่ง หนึ่งแอคกดได้หนึ่งใบหนึ่งชื่อเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ
อ่า ได้หนึ่งใบเพราะว่า ชื่อจะไม่ซ้ำกันเลยครับเพราะว่าที่นั่งจะถูกล็อก
ชื่อจะไม่ซ้ำกันเลย ล็อกตาม seat เลยครับ
ใช่ครับผม
เปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับเพราะงั้น
อ่า
มันจะไม่มีการอัพปัดต่อนะครับ
ก็ ใช่
ใน Line saveG ไหมเหรออาจจะเป็น Line Official เดี๋ยวขอไปดูอีกทีหนึ่งน่าจะเป็น Line Official ครับ น่าจะเป็น Line Official ของ Entertainment ครับ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวบอกวิธีการสั่งซื้อทีต้าทำ artwork อยู่
ใช่ครับเดี๋ยวก็ลงแล้วครับ
ลงให้นะ
แต่ตอนนี้ เดย์7คน
Day 7 Day 7จบจบ
เออแต่เมื่อกี้กูแบบก็นั่งดู
เออ มึงเข้ามาตอน day 5ไง
เออเข้ามาตอน day 5เห็นว่าคนไทยได้2คนก็เออดีใจด้วย
เออ เออ
แต่เราโดนแกงครับ
หวยก็ไม่เคยถูกดวงก็ไม่ดีเงินก็ไม่มีรอฟรีมีฟรีให้อยู่เล่นเกมเล่นเกมได้
กูอะ ซื้อหวยมาเป็นหมื่นละกูยังไม่เคยถูกสักครั้งเดียวอะ สักครั้งเดียว
ในชีวิตเหรอ
ครั้งเดียวก็ไม่เคย
นี่แหละ
เนี่ยแหละ
ชมหน้า ไม่ได้เซฟที่ลงคลิป เฮ้ยมีคลิปอยู่ ของเดือนนี้แต่ยังไม่บอกวัน
อืมใช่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 
บัตรราคาเท่าไหร่เหรอคะตัวธรรมดา500 บาทค่ะก็จะได้ magazine ด้วยที่ไปตั้งใจถ่ายกันมา
อืม
แล้วก็จะได้คือมันไม่ได้แค่ magazine นะเพราะมันคือได้เข้าตัวงาน Entertainment ด้วยงานเปิดร่วมตัวงานร่วมงานเปิดด้วยแล้วก็
อืม
ร่วมดูหนังตอนเย็นด้วยซึ่งดูหนังตอนเย็นน่ะ เรามีขายแยกเพราะว่ามันตั้ง600คน
อืม
ดูหนังตอนเย็นถ้าจำไม่ผิด ตั๋ว ทุกวันนี้ตั๋วหนังเท่าไหร่250ป่ะ
อืม
เราขาย190
อืม
ดีไหมครับ
เยี่ยมครับ ก็
แต่ว่าตั๋วรวมอ่ะคือ500นะ ในตั๋ว190อ่ะเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีแต่ว่าตั๋วแยกอ่ะดูหนังอ่ะจะมีอีก200ใบเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยว
ตอนเข้างานแรกอ่ะมันจะมีได้แค่400คนแต่ตอนดูหนังเย็นอ่ะจะได้600คน มันเลยมีตั๋วหนังแยกอีก190 บาทนะครับ
ใช่มันจะงงๆหน่อยแต่เดี๋ยวมีรายละเอียดบอกอีกทีหนึ่ง
แต่ว่างานตัว magazine ที่แถม magazine ได้ all day pass ก็คือ 500
อืม ครับ
ครับ พรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่งครับ
ใช่ครับ
ขาย magazine แยกไหมคะ เจ้า
เจ้าเหรอ อันนี้ไม่ได้คิดไว้
ไม่ได้คิดไว้ถ้าจะเอาก็บอกได้มาบอกในแท็กอะไรก็ได้นะเดี๋ยวไปอ่านแล้วไปคิด
ได้
ดูหนังกี่โมงหนังเริ่มช่วง 4-5 โมงครับประมาณนั้นดูหนังอย่างเดียวก็ได้หรือจะมางานเปิดตัวด้วยแล้วก็ร่วมดูหนังด้วยก็ได้ เราซื้อแค่ magazine ได้ไหมเดี๋ยวไปดูให้นะ
ตอนกดบัตรพรุ่งนี้เขาสอบให้เพื่อนกดบัตรก็ต้องใช้ชื่อของ
เพื่อนกดได้แต่ว่าตอนลงหมายเหตุอะให้ลงชื่อเรา
แต่ต้อง อ่า ใช่
กดไปหารอบงานก็ได้ มาแต่ไม่เข้างานมาหารอบงานก็ได้เหมือนกันครับไม่ต้องเข้างานก็ได้เราก็จะเดินออกมาหาข้างนอกงานเหมือนกันดู live stream อยู่ที่บ้านก็ฟรีเข้า
ใช่แล้วเราก็จะเดินไปที่บ้านคนดู live stream อีกทีหนึ่ง
ใช่โดยการเอาอะไรวะ
ใช้ประตูโดราเอมอน
<laughs> ใช่เราก็นั่งทำอะไรเนี่ย จะดู live stream ฟรีอยู่ที่บ้านก็ได้จะมาหารอบงานก็ได้เราเดินไปหาจะดูรอบตอนเย็นตั๋วโอเคเราไม่ขาย250ราคา เราให้190 บาทแล้วก็ค่า magazine ค่างานทั้งหมด all day pass ก็500โอเคไหมครับ 1 ทุ่มครึ่ง สุดแล้วนะเราไม่สามารถกว่านี้ได้แล้วนะเราจะตุยแล้ว
โอเค ถึงทุ่มครึ่ง
หนังจะจบประมาณกี่โมงช่วง6 โมงครับช่วงนะ โอเคไหมดิวไหม ดิวไม่ดิว
กูด
ต่างจังหวัดดู live stream ฟรีได้เลยครับเคลียร์กล้องเคลียร์อะไรไว้ให้แล้ว 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มครึ่ง
1 ทุ่มครึ่งไป
ในงานอยากให้มามากๆเราเตรียม มันหู เซฟบ่นว่าเหนื่อยอ่ะ <laughs>
เหนื่อยครับเหนื่อยจริงเนี่ย
เราเตรียมกันเยอะสุดๆ
เดี๋ยวเนี่ย ไลฟ์เสร็จแล้วก็ไปตุยนอนแล้วเนี่ย
หนังจบมีลงให้ดูใน YouTube ไหมครับมีแต่ว่าอีกเป็นเดือนเลยครับ
ใช่ครับ
อีกเป็นเดือนเลยแบบเป็นเดือนจริงๆนานเลยอ่ะแบบ นานอ่ะเป็นเดือนเลยครับ อยากได้ magazine ขายแยกเหรอ เล่มเท่าไหร่อ่ะ250ไหวไหมอ่ะ ไหวหรือเปล่า
มันเป็น mini magazine
ไลฟ์ตอนดูหนังไม่ได้สิแล้วก็ต้องพิเศษรอบ premiere สำหรับคนที่มาสิไม่ได้สิ เดี๋ยวเราเปิดลงออนไลน์แต่ว่าอาจจะเป็นเดือนนะ เดี๋ยวรายละเอียดอีกทีเดี๋ยวจีลงในentertainment ให้นะครับเดี๋ยวบอกแอดมินจีให้ลงให้ครับ
ใช่
รายงานไม่ได้ไม่เป็นไรดูย้อนหลังใน
พี่สนใจหนังทั่วประเทศไหม
live stream ได้ มีครับ
มีครับผมเดี๋ยวเจอกันสี่
มีลงหนังทั่วประเทศครับ
จังหวัดครับ
เดือนหน้า
เดือนหน้าหรือเดือนหน้าหน้าหรือ
เดือน หน้าครับ เดือนหน้ามี 100% ครับ
มีแน่นอนเอาไปว่ามีเดี๋ยวว่ามีโอเค
210ใบใช่ไหมโอเคครับได้เดี๋ยวไปเคลียร์ให้นะ นิตยสารเฉยๆใช่ไหมแบบไม่ได้เข้างานเนี้ยเหรอ ก็ได้ โอเค โอเคไหมถ้าติดตรงไหนบอกนะครับ
ติดตรงไหนพิมพ์มาในแท็กนะครับผม
แท็กถ้าเอาง่ายอ่านง่ายก็แท็กในเซฟจีก็ได้พิมพ์แท็กเซฟจีก็ได้ครับเดี๋ยวเข้าไปอ่าน
จะตื่นในทันลงทะเบียน ทันแหละมั้งทุ่มครึ่งเลยนะ
ทาน อยากให้มาในงานนะเต็มในงานนะ
ใช่อยากให้เจอมาเจอกันในงานเยอะๆนะครับเพราะว่า
มันแบบเราตั้งใจเตรียมไงเราแบบนู่นนี่อ่ะ โอเนอร์คนนี้ดิวง่ายเอาเลยชิลอยากได้อะไรบอก ลงทะเบียนหน้างานได้ตลอด ยังไงวะ
อะไรนะ
ลงทะเบียนหน้างานได้อ๋อน่ะหมายถึงแบบลงทะเบียนหน้างานได้ตลอดไหมเหรอ จริงๆมา late ได้ครับจีบอกทีมไว้ให้ได้ครับ
อืม
500 บาทจำกัดใช่ไหมใช่ค่ะจำกัดค่ะแต่ว่าก็จะมีฟรีด้วยนะหรือแบบ แข่งเงินด้วยแข่งความเร็วด้วยแข่งดวงด้วย เดี๋ยวจะพยายามลงให้ละเอียดที่สุดทุกคนจะได้อ่าน
ใช่
จะพยายาม run artwork แต่ว่ากดพรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่งมา space กันอีกทีหนึ่ง โอ้นิตยสารเป็น mini magazine นะครับไม่ได้ใหญ่เพราะเราถ่ายกันเองเราเรียงคอลัมน์กันเองเราตั้งคำถามเองเรา
อ๋อไม่เยอะครับหน้าไม่เยอะครับบอก ใช่ใช่
เขียนอะไรกันเอง
เอาไปว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่ฮะแบบว่าทำเล็กๆเป็นแบบว่า
นิตยสารไม่ได้ใหญ่ ลองดูลองดูลองดู
ของสะสมของสะสมลองดู
ลองดูลองทำดู บัตรดูหนังได้ magazine ไหมได้ครับอ๋อดูหนังตอนเย็นเหรอหนังไม่ได้ครับถ้าซื้อ all day ตัว500ก็จะได้ magazine ครับแต่ถ้าดูหนังตอนเย็นเฉยๆเดี๋ยวมาบอกอีกทีใน
เดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมาบอก
แต่ว่าเอาใครมาไม่ทันก็ไม่ต้อง
เดี๋ยวเรารีบแจ้งแล้วกันครับผม โอเค very good นะ
16นี้จ้ะ
งานวันที่16นะครับที่ Central World นะครับเริ่มต้นลงทะเบียน 11 โมงนะครับกดบัตรพรุ่งนี้ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับอันนี้คร่าวๆเดี๋ยวมีรายละเอียดแจ้ง
โอเค
โอเคนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์แจ้งอีกทีหนึ่ง
โอเค
ก่อนแบบกดบัตรกันก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นด้วยแล้วกัน ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ได้ เดี๋ยวรีบลงแอดให้นะครับ ดูหนังกี่โมงประมาณ 4-5 โมงครับผม เจอกันเจอกัน ถ้าใครที่19 20ก็เจอกันอีกนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอ
ใครไป 19 20บ้างเนี่ย
ใครไป19 20 บ้าง
ใครไป 19 20บ้าง ใครไปบ้าง เจอกันนะ ตื่นให้ทันนะไปต่างจังหวัดนะ
ใช่ 19 เรายังไม่มีอะไรลงน้ำเลยแบบที่แบบไม่ไปดำ
ไม่ได้ซื้อเลยว่ะ
ใช่ใช่
เชื่อ
รอเลย
เดี๋ยวไปซื้อเสื้อแขนยาว
เนี่ยน่าจะเล่นนาน
ตื่นเต้นอ่ะกูอยากเห็น ตัวหนึ่งในงาน อยากเห็นตัวหนึ่งใน ที่มันจะต้อง ในวันที่16อ่ะ
ทีมเจอ19
ที่มันจะ19โอเคครับ
ได้ครับ
จ้างเซฟกดเซฟกดเร็วอ่ะ
แต่ รอบแล้วกดไม่ทันนะ
มี YouTube มี แต่ง มีรถรอบเที่ยงไหมมาเองได้มาเองได้ มาเอง
มาเองได้ไม่ติด
ได้ไม่ติด เวลาไป มีเพิ่มเวลาให้ไหมกดไปไม่ทัน เอางี้ได้ไหม ชวนเพื่อนมาให้ครบหนึ่งรถบัสอะ50คน
อืม
เราสามารถเลื่อนเวลาให้ได้
อืม
ถ้าสมมติแบบมีเพิ่มทีมอะ
ถ้าแบบทำแก๊ง
ทำแก๊งมาแบบ
ที่แบบ ไปด้วยกัน 50 คน
เนี่ย50 คนเนี่ย
เราสามารถล็อกเวลาได้แต่เราเธอก็ต้องคุย
ขอไปเที่ยง แต่ถ้าหนึ่งคนไม่สามารถจริงๆแต่ถ้า50คนมาขอไปเที่ยงขอไป11โมงลงเวลาพร้อมกันได้ทำให้ได้
ก็ต้องคุย ใช่ใช่
เราหวยงวดนี้สู้ๆขอให้ถูกหวยนะครับ เจอกันฮะกับการเปลี่ยนนายกครั้งใหม่
ใช่ครับแล้วเราจะรวยขึ้น ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลงแอดให้โอเค